SawEsanBanthung ไปเนาะค่ะกะสิไม้ยองบัวบกให้กินกันค่ะ ใบบัวบกเฮาเด็ดเฮาก็เด็ดเอาตั้งแต่ใบมันนะค่ะเฮาบ่ต้องเอาก้านมันเด้อเพราะว่าถ้าเอาก้านมันมามันสิขมเวลาเฮามายอง เฮาก็ยองคืออย่าน้ำนี่ละค่ะยองเป็นน้ำออกมา แล้วเฮาจะมาผสมกับแก้วปลาที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ อันนี้คือสภาพต้นเอ่อต้นใบบัวบกเนาะค่ะที่มันเกิดมันก็เกิดอยู่ตามเอ่อตีนภูนี่ละค่ะข้างก้อนหินก้อนอย่างเนาะโขดหินค่ะ นี่คือใบบัวบกเนาะจ้ะ ที่เขาเก็บที่เขาก็สิไปยองเนาะค่ะยองจะปนป่า สภาพนะค่ะสภาพพื้นที่ที่มันเกิดค่ะ มันก็สิเป็นหัวอยู่น้ำโขดหินนะค่ะ อยู่บริเวณทั่วไปค่ะส่วนมากมันจะอยู่ตามภูนี่ละค่ะ จ้าอันนี้ก็เป็นน้ำบัวบกเนาะค่ะที่เขายองเพื่อที่จะเตรียมไปผสมกับเอ่อ ป่นปลาที่เขาเตรียมไว้เนาะจ้า เขาก็ยองขึ้นน้ำใบยานางนี่ละค่ะมันจะออกเป็นสีเขียวๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเขายองเสร็จแล้วเขาเขาต้องกินเลยเด้อค่ะเพราะว่าเขาเก็บไว้นานแล้วมันจะเป็นโตนะคะเป็นตอนมันจะกินบ่แซ่บ ก็คือเขายองแล้วเขาเฮ็ดเสร็จแล้วเขาก็คือกินทันทีเลยเนาะค่ะ อันนี้เขาสิกรองเอาน้ำใบบัวบกเนาะจ้า อันนี้คือน้ำใบบัวบกที่เขากรองแล้วเนาะค่ะเนาะมันที่ขุ่นค่ะ จ้า จ้าอันนี้ก็น้ำใบบัวบกที่เขาได้แล้วเนาะค่ะ ข้นเลยค่ะ ข้นเหมือนคล้ายๆเหมือนมันเป็นวุ้นนะคะ ค่ะนี่คือเอ่อป่นปลาเนาะค่ะเพื่อเขาต้มปลาแล้วเขาก็สิมาเฮ็ดป่นปลา ปลานี่เขาจะเป็นปลาทูก็ได้ค่ะปลาทูก็ได้ปลา เอ่อปลาข้อปลาเค็งปลาอย่างที่เขามีในอยู่กับบ้านเขานี่แหละค่ะเขาสามารถหาซื้อหาได้นี่ค่ะคือเขาก็มาตำป่นไว้เนาะค่ะเนาะป่นไว้เพื่อเขาที่จะเอ่อเอาไปผสมกับน้ำใบบัวบกที่เขายองน้ำใบบัวบกเอ่อยองแล้วคือจังเนาะเอ่อยองน้ำใบยะนางนี่แหละจ้ะ มันก็จะได้ออกเป็นสีเขียวเนาะค่ะเนาะเออเขาก็ต้อง เตรียมป่นปลาไว้ก่อนพอตำป่นปลาแล้วเขาก็สิไปผสมกับน้ำเอ่อใบบัวบกนะคะเขาก็กินได้เลยค่ะ จ้า เอ่อป่นปลาของSawEsanBanthungค่ะ ป่นปลาที่เขาเตรียมไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะไปผสมกับน้ำใบบัวบกเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นป่นปลาเข็งค่ะหรือสิเขาสิใส่เป็นปลาทูก็ได้แต่ว่ามื้อนี้เขามีปลาเข็งอยู่อยู่นาอยู่ทุ่งเขาเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยได้ป่นปลาเข็งค่ะ เพื่อเขาได้น้ำบัวบกแล้วเนาะค่ะเนาะทีนี้ก็สิเทป่นปลาลงผสมเลยค่ะ แล้วก็สิชิมรสชาติเบิ่งว่าถ้ามันจางหรือมันเราก็ต้องเพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเสร็จแล้วเด้อค่ะนี่ เสร็จแล้วค่ะ เราชิมมันก่อนเนาะค่ะเนาะ มันออกรสจางนิดนึงค่ะ ออกรสจางนี่เขาก็เติมน้ำปลาเนาะค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ แซ่บแล้วค่ะ บัวบกเด้อจ้า ถ้าเขาปล่อยทิ้งไว้น้ำมันจะเป็นโตหรือเป็นวุ้นค่ะ เหมือนกับเป็นวุ้นเลยนะคะ เนี่ย มันก็สิออกนุ่มๆนะคะ แต่ก็แซ่บค่ะ เอาปล่อยไปน้ำก็จะเป็นน้ำเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังกินแซ่บเนาะค่ะเนาะมันกำลังเป็นจับกันเป็นโตค่ะ นี่ก็เป็นเอ่อย่องใบบัวบกค่ะ สูตร SawEsanBanthung ค่ะ
ไม่ขามคุณลองให้ ตรงไหนมาลอง ผมไม่ทำ แบบว่าให้ไม่ต่อทานเยอะ
อันนี้คือต้นบก ใบบัวบก เขาสินำมาคั่น ใส่ใส่กับ ป่าปนป่า ใบบัวบกมันจะขึ้นตามภู ตามโคกมันจะเป็นหัว การเพาะพันธุ์ก็คือเอาหัวมาเพาะ เขาสิเด็ดเอาเฉพาะใบมัน บ่ต้องเอาขวัญมันใส่เท่าขวัญมันใส่มันสิขม เอาเขาก็นำมาคั่น เพิ่นเอิ้นยาเย็น กินแล้วสิเย็นท้องเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
อะไรเนี่ย
นี่ อันนี้คือเขาคั่นเรียบร้อยมาผสมกับป่นปลา มันก็สิออกเป็นน้ำจังซี่
ถ้าเขาปล่อยไว้โดน
ถ้าเขาปล่อยไว้โดนมันก็สิเป็นวุ้น
มันบ่แซ่บเนาะ
อืม
มันสิบ่แซ่บเนาะถ้าปล่อยเป็นวุ้น
อืม มันเขาต้องกินให้ทัน
ก็ต้องกินตอน จ้า
อันนี้มันก็สิมีมีฤดูกาล ห้าเดือนหกฝนตก
โอ้หน้าเดือนห้าเดือนหกฝนตกมันจังสิขึ้นเพราะว่ามันเป็นหัวเนาะ
อืม มันค่อยสิขึ้น มันเป็นหัวแล้วมันก็สิยาว
จ้า จ้า เดี๋ยวสิพาพี่แอลค่ะ ตีนภู
ชอบออกเหลือง
อืม แต่ภูเวียงสิเยอะ
อืม
น่ะ
เขาเฮ็ดให้เฮ็ดนาให้แล้วคืออีหลอดอีง้อมค่ะเป็นหัวหน้าเฮาอีกที นี่เป็นน้าอีกแล้ว